อ่ะต่อไปเดี๋ยวมาทำคลิป รีวิวรสชาติหมอนทองกับพวงมณีกันนี่พวงมณี
โอ้ยบอกก่อนนะ หลังจากที่เรารีวิวรสชาติของหมอนทองไปแล้วเดี๋ยวเราจะมา รีวิวรสชาติของพวงมณีกันว่าระหว่างหมอนทองกับพวงมณีรสชาติมันต่างกันยังไงมาเลยจ้าชั่งน้ำหนักแม่ลูกนี้ถ้าฝ่ามือหนักเท่าไหร่ ลูกนี้อยู่ที่โล6 ขีด ต่อเลยนะ ชำนาญมากอะ อย่าว่ากันเลย นี่เมื่อเราผ่าหัวใช่ไหมปึ๊บอันนี้ลูกมันเล็กผ่าง่ายหน่อย เราก็จะเห็นแฉกมันตรงนี้ใช่ป่ะเราอะก็มาผ่าแฉกมันตรงนี้ แล้วเราก็จะไม่โดนเนื้อมัน หรือเปล่าวะ ไม่ใช่
2,000 years later.
โอ้อันนี้ก็ฉ่ำใช่ละ ขออภัยทานเอง สมชื่อจริงๆเลยเนาะพวงมณีมาเป็นพวงพวง ไม่ขาด ดังโพะ หมดแล้วจ้า มันอาจจะเป็นพวงไม่สวยเหมือนคนอื่นเขานะ
Okay.
เรามาประกบล่างกัน ประกบล่างประกบล่าง เละเชีย ถ้าเป็นร้านเขาก็จะมีแบบนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาชั่งกันค่ะ ทุเรียนพวงมณีโลครึ่ง ได้เนื้อกี่ขีด หุย ลบไปอ่ะ7 ขีดอันนี้ได้6 ขีดเนื้อ6 ขีดครึ่งครึ่งมาชิมรสชาติกันดีกว่าว่ารสชาติเป็นยังไง ขอชิมก่อนเลยนะโอ้โหมันฉ่ำมาก อะไรปะ มันหวานนัวแบบ หวานกว่า หมอนทองอะ แล้วเนื้อเขาจะละเอียดกว่าด้วย หมอนทองเขาจะมีแบบเขาเรียกว่าอะไรกากมันใช่ไหม นี่หมอนทองอันนี้พวงมณี ถ้าสีก็ต่างกันแล้วอะ หมอนทองเขาจะออกเหลืองๆใช่ป่ะพวงมณีเขาจะออกแบบเหลืองส้ม อันนี้มันหวานแบบมันหวานละมุนนัวแบบนัวแบบนัวมากอ่ะส่วนหมอนทองเองอ่ะความหวานของเขาอ่ะมันจะมีกลิ่นเฉพาะของเขาซึ่งใครที่ทานทุเรียนอาจจะรู้เลยว่าหมอนทองจะต้องเป็นรสชาติแบบเนี้ยโดยทุเรียน2ตัวนี้เขาจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวกลิ่นก็ไม่ค่อยเหมือนกันนะและรสชาติก็มีอัตลักษณ์ของตัวเองว้าว สำหรับใครที่เห็นการรีวิวแล้วอยากจะกินเนี่ยก็ออกไปซื้อเลยนะคะ โอ้โห อร่อยอ่ะเหมือนคัสตาร์ดเลยอ่ะนี่แบบรสชาตินัวๆเนื้อละเอียดละเอียดอะไรเงี้ย ตอนนี้ก็ขอตัวทานทุเรียนก่อนนะ
Okay.
ไม่ไหวละอยากกิน